คลังปิดโครงการแจกเงิน 17 พฤษภาคม ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1 ล้านคน เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม บรรยากาศผู้เดินทางมาร้องเรียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผ่านลงทะเบียนเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ที่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์ ตลาดช่วงสายมีผู้เดินทางมาต่อเนื่อง โดยแจกบัตรคิว 500 ใบ หมดไปแล้วประมาณ 7 รอบ ซึ่งเจ้าหน้าที่มีการปรับการทำงาน ทำให้ผู้ที่มาร้องเรียนต่อคิว เพื่อให้เรื่องร้องเรียนเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ทำให้ท้ายแถวมีผู้ร้องเรียนไม่ติดค้างสะสมมาก เวลาต่อมา 10:30 น.นายธนากรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางมาจุดร้องเรียน โดยได้พูดกับผู้ที่ร้องเรียนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้กระทรวงการคลัง ดูแลผู้ที่เดือดร้อนทุกคน และยืนยันว่าประชาชนที่ผ่านเกณฑ์คัดกรอง จะได้รับเยียวยา 5,000 บาทแน่นอน ซึ่งวันนี้ได้เตรียมเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกกว่า 100 คน ทำให้ช่วยเหลือผู้มาร้องเรียนได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ นายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สั่งการให้ขยายเวลารับคำร้องเรียน จากเดิมที่จะรับร้องเรียนวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 เป็นวันสุดท้าย ขยายไปเป็นวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เว้นวันหยุดราชการ 9-11 พฤษภาคม 2563 เพราะเข้าใจว่าประชาชนทุกคนเดือดร้อน จึงต้องการให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นายธนากรกล่าวว่า ขอชี้แจงประชาชนให้ทราบว่า การตั้งโต๊ะรับร้องเรียนไม่ใช่การเปิดรับขึ้นทะเบียน ดังนั้นประชาชนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ไม่ต้องเดินทางมา รวมทั้งกระแสข่าวว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ไม่เป็นความจริงจากการรับเรื่องร้องเรียนที่ผ่านมาพบว่ามีคนจำนวนมากมาลงทะเบียนไม่สำเร็จ และจากข้อมูลในระบบพบว่ามีอยู่กว่า 1 ล้านราย ซึ่งหลังวันที่ 17 พฤษภาคม ที่คาดว่าจะปิดโครงการได้แล้ว จะมาหารือว่าจะช่วยเหลือกลุ่มนี้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ในสัปดาห์หน้าคาดว่าผู้ที่ผ่านสิทธิ์ทั้ง 12.8 ล้านคน จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท โอนเสร็จทั้งหมด ซึ่งคาดว่าจะปิดโครงการได้ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ส่วนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จกว่า 1 ล้านราย เช่น ข้อมูลบัตรประชาชนผิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็สั่งการให้ไปดูแล ซึ่งมีข้อมูลทั้งหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ ส่วนกลุ่มอื่นๆ ก็จะมีมาตรการเก็บตกออกมาอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ